ธรรมชาติที่สวยงาม ของหินนะครับ ไม่รู้ว่าคนโบราณหรือธรรมชาติเนี่ย เอาหินขึ้นไปตั้งไว้อย่างไร ถ้าพูดถึงน้ำหนักของหินก็มากโขทีเดียว นะครับ ในอุทยาน ประวัติศาสตร์ภูพระบาทก็มีสถานที่หลายแห่งนะครับ อย่างเช่นนี่ ทางไปบ่อน้ำนางอุสา ทางไปผาเสด็จ และมีทางไปวัดพ่อตา นะครับ มีศาลา สำหรับที่พัก นะครับของเจ้าหน้าที่ นะมีสัญลักษณ์ของ การพยาบาลด้วยนะครับ ก็ถือว่า คอยดูแลผู้มา ท่องเที่ยว ในสถานที่นะครับ เรามาในเดือนกรกฎาคม ฝนตก ก็ทำให้บรรยากาศ นะครับค่อนข้างจะ เย็นสบาย ถึงแม้จะมีแดดก็ยังเย็นสบายนี่ครับเป็นเสมาเหมือนเหมือนเสมา ล้อมรอบศาสนสถานหรือรอบ วิหาร อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับรอบรอบหอนางอุสาก็มี ใบเสมามีทั้งใบเล็กใบใหญ่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมเดี๋ยวเราเดินไปที่ วัดพ่อตานะครับ